ตอบคำถามที่ทุกคนอยากรู้นะคะ เกี่ยวกับ Dyson Airwrap นะคิดว่าน่าจะมีข้อมูลมากขึ้นที่จะมาอัปเดตบอกทุกคนที่กำลังสนใจเจ้า Dyson Airwrap กันอยู่นะคะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับเอิร์ธ earthpynn อีกแล้วนะคะ คลิปวันนี้ค่ะเอิร์ธจะมาบอกความรู้สึกแล้วก็จะมาตอบคำถามที่ทุกคนอยากรู้นะคะ เกี่ยวกับเจ้าตัวนี้เลยค่ะกับ Dyson Airwrap นะคะ หลังจากที่คลิปก่อนอะเอิร์ธอะเพิ่งซื้อมาใช่ไหมแล้วก็มาลองใช้มาทำรีวิวในฐานะมือใหม่แกะกล่องให้ทุกคนดูนะคะ แต่ณวันนี้ทางเราใช้มาก็ ห้าหก เดือนแล้วนะแล้วก็มีประสบการณ์ทั้งทำน้องหายไปเอ่ยทั้งทำน้องร่วงเอ่ยแล้วก็การทำผมทรงต่างๆนะคะ คิดว่าน่าจะมีข้อมูลมากขึ้นที่จะมาอัปเดตบอกทุกคนที่กำลังสนใจเจ้า Dyson Airwrap กันอยู่นะคะ ก่อนจะไปดูกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เอิร์ธด้วยนะ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันต่อๆไปนะจ๊ะ มาดูกันที่หัวต่างๆของตัว Dyson ก่อนค่ะ ก็คือหัวของเขาจะมีทั้งหมด หก หัวค่ะ ก็จะเป็นหัวนี้เนาะก็คือเป็นหัวไดนะคะสองกับ สาม คือหัวม้วน สอง ขนาดค่ะ อันนี้จะเป็นแกนเล็กนะคะ อยู่ที่ สามสิบ มม แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแกนใหญ่อยู่ที่ สี่สิบ มม ค่ะ ถามว่าใช้อันไหนมากกว่ากันนะสำหรับเอิร์ธเอิร์ธรู้สึกว่าก็ใช้ทั้งคู่พอๆกันขึ้นอยู่กับว่าเราอยากได้ลอนแบบไหนค่ะ ถ้าเราอยากได้ลอนแบบว่าคล้ายๆใหญ่ๆ แบบ swan swan นิดนึงอ่ะก็จะต้องเป็นตัวนี้เลยนะ ใครอยากได้ลอนแบบแน่นๆนะคะ ก็จะต้องเป็นตัวนี้เลยนะจ๊ะกับไซส์เล็ก สามสิบ มม ค่ะ แต่ตอนนี้เนี่ยทาง Dyson อ่ะเขามีออกเป็นตัวใหม่ขึ้นมาก็คือเป็นตัวนี้ long barrel นะคะ ก็คือเป็นหัวที่ยาวขึ้นนะ อันนี้คืออันเก่านี่คืออันใหม่อะซึ่งอันเนี้ยไม่มีอยู่ในเซ็ตนะ แต่ว่าต้องซื้อแยก อันนี้เออซื้อมาเป็นหัว สามสิบ นะคะ จาก Central Online นะก็จะเห็นว่ามันต่างกันเยอะเลย ซึ่งจะบอกว่ามันช่วยให้การม้วนของของเราอะง่ายขึ้นไวขึ้นมันแบบดีมากเอิร์ธว่าเดี๋ยวเอิร์ธอะจะไปซื้อลอน สี่สิบ เพิ่มเลยนะสองตัวนี้ค่ะก็จะเป็นหัวหวีของเขานะคะ หัวนี้ค่ะจะเป็นรุ่น Firm Smoothing Brush ก็คือเขาบอกว่าเหมาะกับคนที่แบบผมหยักศก แล้วก็แบบต้องการที่จะ dry แบบให้ผมมันฟูน้อยลง ส่วนน้องชมพูอันนี้นะคะ ชื่อว่า Soft Smoothing Brush นะคะ ความต่างก็คือน้องเขาก็จะมีตะปุ่มตะปุ่มตรงนี้แล้วก็ถ้าที่เอิร์ธจับจับดูนะ น้องเขาจะมีความนิ่มกว่าอันนี้นะคะ ซึ่งจากที่เอิร์ธลองทั้งสองหัวนะ อันนี้บอกก่อนว่ามันเป็นเกี่ยวกับผมของเอิร์ธนะ เอิร์ธรู้สึกว่าผลลัพธ์ที่ได้มันมันเหมือนกัน แต่ต่างกันแค่อันเนี้ยค่ะน้องเขาขนแปรงมันจะนุ่มกว่า เวลาถ้าเกิดผมเราพันกันมากอ่ะเขาจะสางได้ไม่ดีเท่าตัวนี้ ดังนั้นถ้าเกิดใครจะซื้อเป็นรุ่นเล็กอ่ะก็ต้องเลือกเอาว่าเราแบบผมพันกันเยอะไหมถ้าผมพันกันเยอะต้องเป็นตัวนี้ ถ้าเกิดว่าผมแบบเป็นคนผมตรงไม่ค่อยพันกันก็ต้องเป็นตัวนี้ แล้วก็หัวสุดท้ายค่ะ ก็จะเป็นหัวที่เอิร์ธใช้ค่อนข้างบ่อยนะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะ ซึ่งหัวเป็นหัวได volume แล้วรู้สึกว่าหัวเนี้ยมันเป็นหัวที่ค่อนข้างที่จะแบบสำคัญมากเพราะว่ามันสามารถที่จะยกโคนหัวเราได้แบบเลิศรสเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็รู้สึกว่าหัวเนี่ยเอิร์ธแอบขาดไม่ได้จริงๆ หัวม้วนค่ะ ทั้งสองแกนเลยก็คือแล้วแต่อารมณ์เราเลยว่าเราจะม้วนยังไงนะค่ะแล้วก็จะเป็นเจ้าตัวนี้เลยค่ะ ก็คือเอาไว้ยกโคนต่างๆ แล้วก็รองลงมานะคะ ก็นี้เพราะผมเอิร์ธค่อนข้างพันกันเยอะเนาะ สองหัวสองขนาดมันได้ผลลัพธ์ต่างกันค่ะทุกคน ถ้าเป็นเจ้าตัวนี้เนี่ยถ้าเราม้วนดีๆนะ สามารถอยู่ได้แบบ สองถึงสาม วัน ถึงจะไม่ใช้สเปรย์ก็อยู่ สองถึงสาม วันเลยนะคะ แต่สำหรับเอิร์ธถ้าเป็นหัวใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ อาจจะอยู่ได้เต็มที่แค่แบบหนึ่งถ้าเกิดใครม้วนดีๆ หรือใช้สเปรย์ช่วยอย่างเงี้ยก็อาจจะอยู่ไปได้ถึงแบบสองวัน แต่มันจะไม่ทนเท่าตัวนี้นะคะ แต่จะบอกว่าทางเราแอบมีเคล็ดลับเว้ยก็คือม้วนด้วยผมเปียกแบบเปียกมากๆอะทุกคน คือไม่ใช่ว่าเปียกน้ำหยดนะหมายถึงว่าเราซับซับซับปุ๊บไม่ต้องรอให้มันถึงขนาดเกือบแห้งอะเอาแบบผมที่มันน้ำไม่หยดแล้วมาม้วนเลยอะมันจะทำให้แบบลอนของเราอยู่นานมากยิ่งขึ้นค่ะ ถ้าสมมติว่าเราใช้พวกสเปรย์อัดทั้งก่อนทั้งหลังก็คืออยู่ได้นานกว่านั้นอีกนะคะ สำหรับเอิร์ธเอิร์ธรู้สึกเลยว่าหนึ่งเลยก็คือลอนมันค่อนข้างที่จะสวยกว่า ปกติเวลาเราใช้ความร้อนใช่ป่ะเอิร์ธรู้สึกว่าความร้อนมันจะทำให้ผมเราแน่น แต่ลอนมันจะดูแบบไม่ได้พริ้วไหว swan swan อะแต่เนี้ยพอมันเป็นไดร์ที่ใช้ลมร้อนนะคะมันเลยทำให้ผมของเราดูมีความแบบเอ้ย swan swan เฮ้ยแกแบบสวยๆแบบเราเพิ่งออกมาจากร้านทำผมอะแก อย่างที่สองเลยก็คือเอิร์ธรู้สึกว่าสภาพผมอะมันดีขึ้นมันไม่แห้งเท่าการใช้ไดร์หรือว่าการใช้เจ้าตัวแบบที่ม้วนผม ต้องบอกก่อนเลยว่าเอิร์ธทำร่วงมาค่อนข้างเยอะ เพราะว่าทางเราเป็นสายซุ่มซ่ามใช่ปะน้องเขาถลอกตรงปลายปลายของน้องเขามีความถลอก แต่ว่ามันไม่ส่งผลต่อการใช้เลย เพราะว่าเอิร์ธก็ยังใช้เขาได้ดียังไม่เจอการเออยังไม่เจออะไรในที่ผ่านมานะ อันเนี้ยมันก็เป็นไดร์เนาะถ้าเกิดว่าใครอยากจะทำผมอยากจะทำอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะหยิบเขามาได้ตลอดเวลาแล้วแต่ที่เราสะดวกเลย เขาเรียกไงอะมีปัญหาตอนดูดแบบว่า เอ๊ะทำไมน้องอาจจะยังไม่ดูดแบบฟรุสเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่จะบอกว่าพอใช้ไปใช้มามันก็จะเริ่มชินไปเองอะค่ะ แล้วมันก็จะเข้าที่เข้าทางของมันไปเอง สำหรับเอิร์ธเอิร์ธมองอย่างนี้นะ ถ้าเป็นไดร์ผมสมมติเราบอกว่าผมเปียกค่ะอยากทำผมให้มันแห้ง เอิร์ธรู้สึกว่ามันเร็วกว่า และมันง่ายตรงที่บางทีเอิร์ธสระผมเสร็จปุ๊บอย่างวันนี้เอิร์ธก็ใช้หัวนี้แล้วก็หวีหวีหวีไม่กี่นาทีอย่างเงี้ยทุกอย่างก็จะเข้าที่เหมือนแบบเราทั้งไดร์แล้วก็ทั้งหวีไปด้วยเลยทีเดียว ส่วนเรื่องการม้วนผมก็เช่นกันค่ะ ถ้าเทียบจริงๆว่าถ้าเราผมแห้งๆแล้วเรามาม้วนด้วย Dyson อาจจะใช้เวลายาวนานกว่าใช้ที่ม้วนผมแกนร้อนนะ แต่เอิร์ธอะมองมุมมองกลับกันก็จะมองว่าถ้าปกติเราสระผมเราก็ต้องมานั่งไดร์ผมให้แห้งก่อน แล้วก็ต้องมานั่งม้วนผมอีกทีหนึ่งด้วยแกนร้อน แต่พอเราใช้ Dyson อะเราก็ไม่ต้องไดร์ผมไงเราก็หยิบหัวมาเลยแล้วก็ฟึดฟึดฟึดเลย มันก็จะเป็นการเป่าแล้วก็เป็นการม้วนผมไปด้วยในตัว ก็อาจจะประหยัดเวลากว่า ระหว่างที่เราอัดคลิปนะคะเอิร์ธก็ทำน้อง Dyson ร่วงไปอีกแล้วนะคะ กับตัวเครื่อง บอกแล้วว่าเป็นคนซุ่มซ่ามจริง ซึ่งน้องก็โชคดีที่ยังไม่มีรอยถลอก อันนี้พูดตรงๆเลยว่าแล้วแต่เลย แล้วแต่ทุกคนเลยจริงๆ แต่สำหรับเอิร์ธเอิร์ธมีความรู้สึกว่าแค่ Airwrap ก็ตอบโจทย์เอิร์ธแล้ว เอิร์ธแอบเชียร์ให้ซื้อรุ่น Complete เพราะว่ามันคือการกัดฟันเพิ่มอีก หนึ่งพัน บาท แล้วเราจะได้หัวที่ครบครัน ต้องบอกก่อนว่าเอิร์ธยังไม่เคยทำเขานาบหน้า เพราะว่าเวลาม้วนเราจับอย่างนี้ไงเราไม่ได้ม้วนอย่างนี้จนเขาขึ้นมาอยู่อย่างนี้นึกออกปะเพราะฉะนั้นมันก็เลยลดโอกาสการที่จะมาโดนหน้าของเราทำให้เป็นแผล แต่ร้อนไหมร้อนค่ะ ร้อนร้อนเลย ร้อนเหมือนกันถ้าจับ มันก็ให้ feel ที่มันต่างกันนะ คืออย่าง Dyson เออรู้สึกว่ามันเป็นลอนที่แบบสวอนสวอนอะอธิบายไม่ถูกจริงแต่มันจะเป็นลอนที่แบบดูคลายๆเบาๆเหมือนแบบช่างทำผมไดร์ให้อะแต่ว่ามันจะไม่ได้แน่นเท่าแกนร้อนไงคะ ถ้าวันไหนที่เอิร์ธจะต้องไปงานที่แบบอุ้ยมีลมเป่าเป็นงาน outdoor เงี้ย เอิร์ธก็จะเลือกใช้แกนร้อนมากกว่า Dyson Airwrap ดังนั้นลองดูว่าจะยังไง เอาตรงๆวันนี้เอิร์ธไม่เคยดัดผมอะก็เลยไม่รู้ตรงๆว่าเราจำเป็นต้องมีไหมแต่ว่าเอิร์ธว่ามันก็เป็นเครื่องจัดแต่งทรงผมที่ทำได้หลายทรงอะค่ะ ถ้าเกิดว่าคิดว่าซื้อมาแล้วได้ใช้ ก็คุ้มค่าอยู่นะ อันเนี้ยเอิร์ธใช้หวีแปรงนะคะ แต่ต้องบอกก่อนว่าเอิร์ธเป็นคนที่ไม่ได้ผมตรงเป็นธรรมชาติ เอิร์ธเป็นคนผมหยักศกเพราะฉะนั้นปลายของเอิร์ธอะมันก็จะเป็นปลายแบบงุ้มๆนิดนึง แล้วก็จะบอกว่าก็ขึ้นอยู่อีกแหละว่าเราจะได้ใช้งานไหมอยากให้ทุกคนอะลองดูรีวิว ไม่ใช่แค่เออดูรีวิวทุกคนแล้วลองคำนวณว่าเราจำเป็นที่จะต้องใช้ Dyson ไหม อันนี้ตอบไม่ได้เลยจริงๆต้องต้องลองดูว่าเรามันตอบโจทย์การใช้งานของเราได้ไหม เอิร์ธขอพูดตรงนี้เลยนะ อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวของเอิร์ธ เอิร์ธรู้สึกว่าเอิร์ธคุ้มมากตั้งแต่เขามา เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเคยทำเขาหาย แล้วช่วงที่หายไปคือเอิร์ธแบบไม่อยากทำผมด้วยตัวเองเลยเว้ยเพราะเซ็งเอิร์ธไม่อยากสระผมเลย เพราะว่ากว่าเอิร์ธจะสระผมทีแล้วกว่าเอิร์ธจะมาไดร์ผมมันแห้งทีแล้วกว่าจะมาม้วนทีมันแบบมันใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลยอะทุกคน แต่ตอนที่มี Dyson อยู่อะก็ใช้เวลาแบบครึ่งชั่วโมงเอิร์ธสามารถออกจากบ้านได้แล้วอะเอิร์ธก็เลยรู้สึกว่าแบบเออเออมันคุ้มมากสำหรับเอิร์ธเอิร์ธใช้แทบจะทุกวันจริงๆนะคะ ก็นั่นแหละทุกคนแต่ไม่ได้อยากให้ทุกคนต้องมาเชื่อตามเอิร์ธร้อยเปอร์เซ็นต์นะเอิร์ธอยากให้ทุกคนอะลองไปหาข้อมูลให้ครบก่อนว่า Dyson เนี่ยมันจำเป็นสำหรับทุกคนไหม เพราะว่าเอิร์ธอะก่อนที่จะซื้อก็หาข้อมูลเหมือนกันจนเอิร์ธรู้สึกว่าเฮ้ยมันจำเป็นจริงๆ เพราะฉะนั้นการมี Dyson มันก็เลยตอบโจทย์ตรงนี้ของเอิร์ธเอิร์ธก็เลยว่ามันคุ้มมากจ้ะทุกคน โอเคค่ะทุกคนและนี่นะคะก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นยังไงอะเป็นความรู้สึกของเอิร์ธกับการตอบคำถามเกี่ยวกับ Dyson Airwrap ละกันเนาะอย่างที่บอกว่าลองไปหาข้อมูลให้ได้เยอะๆนะคะ ก่อนตัดสินใจซื้อ เพราะว่าก็พูดตรงๆว่าราคามันก็แพงเนาะแต่ถ้าเกิดใครลังเลอยู่แล้วคิดว่าเฮ้ยมันน่าจะได้ใช้แหละพูดเลยว่ามันคุ้มค่าจริงๆกับเงินที่เอิร์ธจ่ายไป ส่วนถ้าเกิดใครอยากดูการทำทรงผมอย่างเช่น ยกโคนยังไงม้วนผมยังไงเดี๋ยวเอาไว้จะมาทำให้ดูในคลิปหน้านะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะจ๊ะวันนี้เอิร์ธไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบา
Yes or no, high or low.
ย
Whatever they do, we can do it better. Blinding smiles and on point style. They can play well, but we foretell.